สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าเพื่อไทยยกธงขาว เลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยอง ขอไม่ส่งผู้สมัคร รับโอกาสชนะยาก 15 สิงหาคมที่พรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองว่าสำหรับการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองพรรคเพื่อไทยนั้นจะไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งลงแข่งซ่อมเพราะเราประเมินสถานการณ์ข้อเท็จจริงเสียงสนับสนุนความต้องการความพร้อมในการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้เราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะส่งลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมได้และอาจเห็นแย้งกันในมิติทางการเมืองในพื้นที่และเราได้คะแนนมาเป็นอันดับที่ 4 จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาดังนั้นโอกาสที่เราจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนั้นยาก ด้านนายสาธิตชี้ประชาธิปัตย์ไม่ควรร่วมเพื่อไทยเผยผลเลือกตั้งไม่ประสบความสำเร็จเหตุร่วมรัฐบาลบิ๊กตู่ นายสาธิตวงศ์หนองเตยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวประเด็นการประชุมพรรคเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ว่า เรื่องนี้คงต้องรอให้มีความพร้อมในเรื่องของการพูดคุยให้เข้าใจก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาไม่สามารถประชุมได้ราบรื่น 2-3 ครั้งก็ต้องยอมรับว่ามีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่ภายในแล้วก็แบ่งออกเป็น2ฝ่ายอย่างชัดเจนและทั้งสองฝ่ายนี้ก็ต้องถือว่าที่ผ่านมา ต่างฝ่ายต่างก็ยืนอยู่ในจุดยืนของตนเองและก็ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ตนคิดว่าถ้าทั้งสองฝ่ายบอกว่าตัวเองรักพรรคอยากจะเห็นพรรคมีความก้าวหน้าและจะช่วยให้ฟื้นฟูพรรคกันต่อไป มันก็ต้องสร้างบรรยากาศการพูดคุยให้เกิดขึ้นซึ่งตนมองว่ามันก็เป็นไปได้เพราะถ้าหากว่ายังยืนอยู่ในจุดยืนของตัวเองโดยที่ไม่รับฟังอีกฝ่ายหนึ่งน่ะ โดยจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่มีทางที่จะให้เกิดความคิดบรรจบกันได้ซึ่งเมื่อความคิดมันบรรจบกันไม่ได้ผลกระทบก็จะเกิดขึ้นกับความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนมีต่อไป ต้องอย่าลืมว่าที่พรรคอยู่กันมาอย่างยาวนานขนาดนี้เพราะอยู่กันแบบพี่แบบน้องเราอยู่กันแบบคนร่วมอุดมการณ์เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องหาทางพูดคุยกันตนเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อถามถึงประเด็น ความคิดเห็นของนิด้าโพลว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเหมาะสมที่เป็นหัวหน้าพรรคนั้นนายสาธิตกล่าวว่าเรื่องของหัวหน้าพรรคต้องมีการพูดคุยกันส่วนโพลก็เป็นตัวสะท้อนที่ดีว่าประชาชนคิดเห็นอย่างไรกับพรรค และเชื่อว่าโพลนี้จะทำให้หลายๆคนในพรรคได้มองออกไปนอกพรรคมากขึ้นเวลาเลือกตั้งเขาไม่ได้เลือกตัวเองประชาชนเป็นคนเลือกพรรคเพราะฉะนั้นประชาชนคิดอย่างไรคนในพรรครับรู้แล้วที่จะต้องนำเรื่องนี้มาพิจารณาด้วยตนเชื่อว่าอย่างนั้นและจะเป็นผลดีกับพรรคความคืบหน้าล่าสุดวิโรจน์แฉเรื่องใหญ่รัฐบาลลักไก่แก้เกณฑ์จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุขัดกฎหมายเดิมแนะฟ้องศาลปกครอง จากกรณีที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 โดยมีประเด็นที่เป็นเรื่องวิจารณ์กรณีการเปลี่ยนเกณฑ์จากถ้วนหน้าไปเป็นอย่างอื่นซึ่งสาระสำคัญอยู่ที่หมวด 1 คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเบี้ยยังชีพ โดยข้อ 6 วงเล็บ 4 ระบุว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดทั้งนี้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปกล่าวคือตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสะท้อนว่าเรื่องใหญ่ลักไก่เปลี่ยนหลักเกณฑ์จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเดิมจ่ายแบบถ้วนหน้าตั้งแต่ 12 สิงหาคมต้องมาพิสูจน์ความจนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบกับสิทธิของประชาชนอย่างร้ายแรงมากเพราะรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลักไก่กำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 เสียใหม่โดยแต่เดิมการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเป็นการจ่ายแบบถ้วนหน้าผู้สูงอายุทุกคนได้รับ 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนวงเล็บอายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาทต่อเดือนอายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาท 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท แต่ตั้งแต่ 12 สิงหาคม 66 เป็นต้นไปนั้นตามข้อที่ 6 วงเล็บ 4 ผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพเท่านั้นถึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แม้ว่าในบทเฉพาะกาลข้อ 17 ระบุว่าผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อน 12 สิงหาคม 66 ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยสูงอายุต่อไป แต่หลักเกณฑ์นี้จะส่งผลกระทบกับสิทธิ์ของประชาชนทุกคนที่จะทยอยอายุครบ 60 ปีในอนาคต นอกจากนี้ประชาชนที่จะมีอายุ 70 ปี 80 ปี 90 ปี ที่ต้องได้รับการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุก็มีคำถามต่อไปว่าจะได้รับการปรับเพิ่มหรือไม่ นอกจากนี้ผู้สูงอายุที่แต่เดิมนั้น พอจะมีรายได้จุนเจือตัวเองบ้าง ซึ่งตามเกณฑ์ใหม่นั้นจะไม่ได้รับเบี้ยยังชีพ หากในเวลาต่อมารายได้ที่เคยดิ้นรนหาเลี้ยงชีพ เกิดหดหายไป ผู้สูงอายุคนนั้นจะไปติดต่อขอรับเบี้ยยังชีพได้ที่ไหนอย่างไร นอกจากนี้ในมาตรา 11 วงเล็บ 11 ของพรบผู้สูงอายุได้กำหนดเอาไว้ว่า การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุจะต้องจ่ายเป็นรายเดือน โดยต้องจ่ายให้ทั่วถึงและเป็นธรรม ซึ่งก็มีประเด็นว่าการบังคับให้ผู้สูงอายุต้องพิสูจน์ความจนนั้น อาจจะเป็นการกีดกันประชาชนไม่ให้ได้รับสวัสดิการจากรัฐ ซึ่งขัดกับพรบผู้สูงอายุ ซึ่งสามารถฟ้องศาลปกครองให้เพิกถอนหลักเกณฑ์ฉบับนี้ได้ การปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุในครั้งนี้ ถือเป็นการลักไก่ของรัฐบาลรักษาการที่แย่มากๆ เป็นการวางยาทิ้งทวนที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วประเทศ ซึ่งโดยปกติวิสัยของรัฐบาลรักษาการนั้นไม่ควรทำ ซึ่งประชาชนคงต้องจับตาดูต่อไปว่ารัฐบาลที่กำลังจะเข้ามารับไม้ต่อจะจัดการอย่างไรกับหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉบับนี้ ความคืบหน้า วันนอรอศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดปมเสนอชื่อซ้ำ คาดโหวตนายก 18 หรือ 22 สิงหาคม นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภากล่าวว่า จะต้องขอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่จะพิจารณาคำร้องมติรัฐสภา กรณีเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่ ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ ก่อนที่จะนัดประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ก็ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะนัดประชุมในวันที่ 18 สิงหาคม หรือ 22 สิงหาคม โดยต้องดูหน้างานจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลัก นายวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวต่ออีกว่า ทั้งนี้มี2องค์กรที่ต้องช่วยกันพิจารณาคือ หากมีคำวินิจฉัยอย่างไร ต้องประชุมฝ่ายกฎหมายของสภา และประชุมวิป3ฝ่าย เพราะเป้าหมายของสภาต้องการให้มีรัฐบาลโดยเร็ว แต่ก็ต้องเรียบร้อย โดยไม่ผิดกติกาด้วย เมื่อถามว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่3จะผ่านไปเรียบร้อยหรือไม่ ประธานรัฐสภากล่าวว่า อยากให้เรียบร้อย แต่อยู่ที่ฝ่ายการเมืองที่จะประสานงานกัน ฝ่ายสภามีหน้าที่เตรียมการจัดประชุมให้เรียบร้อย และทุกฝ่ายต้องพร้อมทั้งสสและสว โดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองก้าวไกลสภาเดือด รัฐบาลผสมเพื่อไทยจัดสูตรได้มีสีสัน มีลุงมีเรา ไฟบังคับให้ต้องแบกน้ำหนัก ปรับจุดศูนย์ถ่วง รองรับแรงกระแทก กติกานี้ได้ดีไซน์ วิจิตรพิสดารลุงลุงนั้นต้องอยู่ในทุกสมการ ไม่นำก็ต้องตามเป็นพระรอง มีกองกำลังพรรคสวช่วยเพิ่มแต้มต่อให้ ใครไม่เอาเสี่ยงขิด ถึงทางตัน ทางมันบังคับยูเทิร์นจูบปากสองลุง แบบแหวะไม่ได้ สถานการณ์ล่าสุดของการกวาดต้อน รวมเสียงโหวตส่งเศรษฐาทวีสิน นั่งนายกรัฐมนตรี ทั้งที่เปิดหน้าโชว์ตัวแล้ว และที่แต่งเนื้อแต่งตัวรอหลังม่าน หน้าตักเดิมนั้นเพิ่มเติม2ลุง พลังประชารัฐ 40 รวมไทยสร้างชาติ 36 ตัวเลขกลมๆ 315 เมื่อมาร่วมครบหน้าอีกราว 60 เสียงที่ต้องการ พึ่งบริการวุฒิสภาไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน รัฐบาล 315 ตัวบวกลบยังไม่ปิดยอดประทับตรา ไหลไปไหลมาได้อีกเล็กน้อย 4-5 เสียง สสเต็มสภา 500 ราย เมื่อแบ่งที่นั่งออกเป็น2ฝ่าย ฝั่งรัฐบาล 315 ที่เหลือก็ต้องเป็นฝ่ายค้านอย่างไม่ต้องสงสัย อาจจะมีไหลไปไหลมาอีกได้บ้าง เช่นเดียวกันกับฝ่ายรัฐบาล แต่ที่แน่ๆ ฝ่ายค้านตัวยืนคือพรรคก้าวไกล ใหญ่เบิ้ม 151 เสียง เท่อย่าบอกใคร อีกพรรคได้รับแจ้งข่าวแล้ว ประชาธิปัตย์ 25 ที่นั่ง พรรคที่ 3 ไทยสร้างไทย 6 เก้าอี้ เป็นธรรม 1 เก้าอี้ สิริรวม 183 ปึกปักเหมือนกัน ในอดีตนั้นประชาธิปัตย์ขึ้นชื่อพรรคแถวหน้า ทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหาร ชนิดที่ใครๆนั้นก็ต้องยำเกรง กลัวถูกเปิดแผล ความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพรรคเพื่อไทยก็คงทำให้การกลับมารับบทบู๊ต่อสู้เดิม เข้มข้นดูเดือด ส่วนพรรคก้าวไกลแกนนำฝ่ายค้านนั้น ชื่อนี้รับประกันยี่ห้อ การันตีความเป็นหมายเลขหนึ่ง มือวางตรวจสอบปัจจุบัน หาตัวจับยาก เรื่องเกี้ยเสียรับงานการละครไม่มี ยิ่งแค้นฝังหุ่นแบบนี้ด้วยแล้ว แซบลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน